ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห โอ้โห
อู้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ได้ไหมพี่เมอร์กได้ไหมให้แม่ช่วยไหมไม่นี่เนี่ยมันไม่ได้
ให้แม่ช่วยไหม ขนมไหม
เฮ้ยได้อะไรครับฟองสุดท้ายครับฟองสุดท้าย
แกะยากมากโอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
พี่มอส
น้องเมก
ลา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  สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่เมอร์กวันนี้เราไม่ได้มากินมาม่านะวันนี้
ใช่แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ปวดใจไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เป็นไข่อะไรไข่เซอร์ไพร
โอ้กี่ฟองเนี่ยกี่ฟองเนี่ยเยอะเลยนะ
ส์ 12 ฟองครับ
โอ้โหเปิดกันสนุกแน่วันนี้
ใช่
นี่ถ้าปวดนะเป็นเกียร์ถ้าจะปวดตั้งนานจะไม่ตนยิน
เปิดคนเดียวเลย อ๋อถ้าเขาเปิดข้างในจะมีของเล่นมีขนมแล้วก็ของเล่นใช่ไหมครับ
นี่
แล้วก็
เกียร์
ในส่วนของไดโนเสาร์ก็เป็นแบบสุ่มนะครับ
ในนอ
ใช่เราไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนบ้างวันนี้เราจะมาเปิดดูไปพร้อมๆกับน้องๆเลย
โอเคนั่นคือไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับ
โอเค
ใช่ค่ะ
มาเลยแกะเลยครับพี่เมิร์ก
เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนนี่เขามีแม็กนะระวังมือ เดี๋ยวแป๊บนึง
ป้า
มันมีแม็กไง
นี่ครับทั้งหมด12ฟองนะครับ พี่เมิร์ก ครับ
ครับ
รีวิวหมดไหมครับเนี่ย เอ้ยจริงเปล่า12ฟองเลยนะพี่เมิร์กเอ้ย
มา
โอเคครับนี่คือทั้งหมดนะครับ12ฟองนี่ดู เอ้โหพี่เมิร์กนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทวงเช้าทวงเย็นครับเมื่อไหร่จะรีวิวสักทีนะครับเอาวะพร้อมยังครับ
ไม่เอาครับ
เอ้ยจริงเปล่า จริงอ่ะ ไอ
มา
อยากแค่ไหนอยากมากไหม โอ้โหมากๆเลยเลือกครับหนึ่งใบ
เอาใบไหนก่อนครับ
เลย ใบไหนก่อน
โอเค
ไปที่ก่อน
จัดมาเลย โอเคครับ
ดู เดี๋ยวใจเย็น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 
โอ้โห โอ้โห
อู้ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ได้ไหมพี่เมิร์กได้ไหมให้แม่ช่วยไหม
ให้แม่ช่วยไหม แม่ช่วย
ให้แม่ช่วยลูกให้แม่ช่วยกัน
<laughs> ไดโนเสาร์
แกะยากไหมพี่นุ่น
ก็ค่อนข้างยากครับต้องให้ผู้ปกครองช่วย
โอ้โห
อุ้ยข้างไหนเป็นของเล่นเขย่าก่อน
โอ้ยไหนฟังเสียงฟังเสียง
อ๋อ
อ๋อนอ
ขนม
จะเจ็บมือนะ
กินได้ไหม นี่
อ๋อข้างในเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
ไหน ขนมอะไรอ่ะ
เดี๋ยว มันเป็นถั่วน่าจะเป็นถั่วนะป๊าป๊าถั่วแล้วก็ข้างในเป็นรสนมรสช็อกโกแลตอะ
เหรอไหนพี่มุกลองชิมลูกอร่อยไหม
แม่นุ่นอ่านก่อนนะเขาบอกว่า อ๋อมันน่าจะเป็นเหมือนบิสกิตอะ
อ๋อก็คือว่าเป็นคุกกี้จิ้มช็อกโกแลต่นั่นเอง
ใช แต่เขาไม่มีช้อนมาให้เรานะ
อ่ะจัดมือเลย ไหนๆอ่ะพี่มุกลองชิมดูลูก
ชิมสิ
อร่อยไหมลูก ไหนเดี๋ยว ไปช้อนไหม อ๋อมันมีในนั้นมันมีรส
นี่ให้ดู
อะไรบ้าง
เหมือนมีเป็นช็อกโกแลตกับนม
โอ้ต้องเวฟหรือเปล่าน้องมันแข็งๆอ่ะ
ไม่หรอกป๊าป๊าเขาไม่เวฟหรอกเขาก็ใช้ช้อนตักกินไง
หรอ
ไม่ได้แถมช้อนมาให้ ถ้าเป็นเหมือนพวกอย่างนั้นเขาจะมีแถมช้อนมาให้ ไม่เป็นไรเราก็ใช้เดี๋ยวน้องๆก็ไปใช้ช้อนที่บ้านตักได้ โอเค
เห็น นี่ครับนี่คือหน้าตานะครับก็จะเป็นรสเหมือนมีรสนมกับรสช็อกโกแลตเนาะ
ใช่
แล้วก็มี
ข้างในมันเป็นบิสกิตใช่ไหมป๊า
ประมาณนั้นนะป๊าคิดว่ากรอบ
กรอบ
โอเคครับโอเค อ่ะ โอ้โหพี่เมอร์กอร่อยไหมครับพี่เมอร์กขนมอ่ะ
อร่อยครับ
โอ้ขนมก็อร่อยด้วยนะแถมได้ของเล่นด้วยเนอะ โอ้ใช้ได้ลูก ครับหลังจากที่กินขนมไปแล้วนะครับ
ที่คน
ครับ
ต่อไปก็เป็นของเล่นนะครับโอเคมาแกะ
เย็นเนี่ย
เขย่าเฮ้ยมันเป็นอะไรนะ
กระเป๋า
เอ้ยใช่หรอ
ใช่เนี่ยจะบอก
อ๋อเขาบอกเป็นรูปไดโนเสาร์ใช่ไหมเอาฉีกเองแม่ฉีกให้แล้ว
เซอร์ไพรส์ครับได้อะไรเอ่ย
เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อช้อนอยู่ในนี้
อ้าว โธ่ช้อนอยู่กับของเล่นนะครับ
อะไรล่มเหรอ ใช่เหรอลูก ล่ม
ไหนพี่เมิร์กมาขอดูหน่อย
อ๋อเขาเป็นแค่รูปไดโนเสาร์แต่เขาไม่ได้บอกว่าข้างในจะต้องเป็นไดโนเสาร์ ไม่เป็นไร
นี่ครับ ของเล่นป๊าว่ามันเป็นที่หมุนอย่างนี้ป่ะพี่เมิร์กถ่ายลูก นี่เห็นยัง
อ๋อ
น่านี่พี่เมิร์กนะ
เอ้
นั่นแหละลูกถูกแล้วถูกแล้วครับ
ย เอ้ยโอ้เก่งมากช้อนอยู่กับของเล่นนะน้องๆ
นั่นแหละโอเค ช้อนอยู่กับของเล่น มีช้อนนะครับโอเคครับนี่มีช้อนด้วยนะ กองไว้
มาเอาฟองไหนครับฟองต่อไป
กองไหนเรื่องไป
ฟองนี้
อ๋อสีเขียวนะเพราะว่าสีเขียวนี่รู้สึกว่าจะเยอะที่สุด
เดี๋ยวแม่แกะให้นะเพราะว่ามัน
ในกรอบเลย
ไม่ต้องกินเหรอ
แกะยาก ใช่เอ้ยเดี๋ยว เรามาดูกันก่อนว่าขนมอ่ะเขาจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ดูขนมก่อน
มาดูขนมก่อนลูก
ไหนขนมอันไหนครับ
ขนมอันไหน
มันดาวสวนนั่นอ่ะ
มันดังสองอันเลย
น้องอ่ะเดี๋ยวให้แม่นุ่น
ตอนนี้แม่สนนี่
เดี๋ยวก่อนแกะขนมก่อนนะ
ไม่ได้เกิด
เหมือนกันไหม โอ้ลักษณะเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเลยนี่อ่ะน้องๆดู
เหมือนกัน ดูกันไหมนี่นะครับขนมก็
เหมือนกันเลย
สรุปคือเหมือนกันน่าจะเหมือนกันทุกห่อนะครับเพราะว่าเปิดออกมาก็
เหมือนกัน
มีลักษณะคล้ายกันโอเคอ่ะ
แล้วต่อไปเรามาดู ของเล่นกันดีกว่า
ครับอ่ะพี่เมิร์กแกะของเล่นครับ
มาเดี๋ยวแม่แกะนำให้ลูกเพราะเขาจะค่อนข้างแกะยาก
มันต้องซีลมาดีนะถ้าเกิดซีลไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้ เฮ้ยได้อะไรครับ
อ้าว
อ้าวได้เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเล
เหมือนเดิมเลยครับไม่เป็นไรมันเป็นกล่องสุ่มครับ
ย ใช่เราไม่รู้ไงว่าข้างในเป็นอะไรเขาถึงเรียกว่าไข่เซอร์ไพรส์ไงคะ
ใช่ ไข่เซอร์ไพรส์ตรงไหนเรื่องมา
สีเขียวอีกแล้วเหรอ
สีเขียวครับมามา
น่าจะคิดเลย
ได้ไหม เจ็บระวังเจ็บมือนะลูก บาท มาแม่นุ่นแกะไม่ได้พี่เมอร์กเดี๋ยวแม่นุ่นต้องแกะนำ งั้นเราไม่ต้องแกะขนมกัน อันไหนไหนเป็นของเล่น
เอานี่เอาขนมหนูไปอันนี้ของเล่น
โอ้โห
ของเล่น
รู้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
นี่ของเล่นค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ที่อะไรอ่ะ
อันนั่นสิคืออะไรป๊าป๊าคืออะไร
โอเคอะไร อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะให้ป๊าป๊าช่วยดู
อะไรครับ แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวตุ๊กตุน
ไม่เหมือนเดิมเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรลูก
ดูทัก
ตัวการ์ตูน
โอ้ไหนเอาขึ้นมาสิอ่ะโชว์โชว์
ขึ้นมาสิ
โชว์ให้เพื่อนๆด
ไหนโจให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก
ู
โอเคครับสีชมพู
ไหนดูซิหน้าตาเป็นไง
หน้าตาเป็นไง
มันเป็นยิ้มสวยมาก
ต้นกล้า นั่นเป็นเด็กผู้หญิง
อ๋อเป็นตุ๊กตาพลาสติกหนึ่งตัวนะครับ
<laughs> จ้า
ตุ๊กตาพลาสติก อันหนึ่งธรรมดาตัวหนึ่ง โอเคครับ
เกมา
นี่นั้น
มากองไว้ลูกกองไว้
ทำไมก็ได้
กองไว้
อ๋อ
นั้นเธอ
พี่มาความคิดดีจังเลยลูก
เป็นร่มให้ตุ๊กตา
เป็นลงให้โอเคอ่ะเปิดฟองสีครับ
เอาฟองไหนครับ สีไหนดีนะสีฟ้า
สีฟ้าครับมา
อู้เป็นตัวอะไรตัวนี้เป็นตัวอะไร
ใช่ไหม
แต่เจจะจบ
โอ้ยถูกต้องนะครับไทรเซราทอปนะครับ
ตัวแม่ยังไม่รู้จักเลยนะคะ
สามเขานั่นเองนะครับไทรเซราทอปนะครับอ๋อพี่เมิร์กนี่พี่เมิร์กเก่งพี่เมิร์กเก่ง
เก่งจัง ไหนข้างไหนเป็นของเล่น
นี่
โอเคมาแม่นุ่นเปิดตามให้
โอเคครับ
เนี่ยได้ตุ๊กตา
อ่ะพี่เมิร์กแกะ ลุ้นสิลุ้นสิเป็นอะไรเอ้ย <laughs> เป็นตุ๊กตาเหมือนกันแต่
นี่ดีแล้ว
อ๋อเป็นสี
ว่าคนละสี แต่ตัวเมื่อกี้เขาไม่ได้เท้าเอว
อ๋อ คือกิริยาเปลี่ยนนั่นเองนะครับอ๋อนี่
ใช่
ครับกิริยาเปลี่ยน
เนี่ยตัวนี้เขาจะยืนเฉยๆ
อ๋อตัวนี้ตัวอ๋อนี่โอเคต่างกันอ๋อ
จะไปหนาผู้หญิง
<laughs>
<laughs>
โอเค
โอเคมา
ไปฟองต่อไปฟองไหนดีคะ
ไป ต่อ
โอเค
สีชมพูอ่ะตัว
ชมพู
เชีย
นี้เป็นอะไรทีเล็กพี่เมิร์กบอกว่าเป็นทีเล็กถูกต้องไหมป๊าป๊า
ทีเล็กครับทีเล็กเก่งมาก
โอ้ ทีเล็ก
แต่ว่าทีเล็กเนี่ยในรูปเนี่ยมันก้ำกึ่งกับ แรปเตอร์
แต่เจจะท็อป
อ๋อ
จะได้ต้องเป็นสามเขาลูก
แม่นุ่นไม่รู้จักเลยตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะ เมื่อเขารู้จักหลายตัวอยู่นะ โอ้เสียงชัดเจนเลยค่ะ
นี่ ในนี้ของเล่น
จ้า
โหพี่เมิร์กนี่ใช้แค่หูนะครับแยกแยะออกได้เลยครับว่าไหนของกินของเล่นนะ
<laughs> เปิดให้เพื่อนๆดู
นี่
เฮ้ยครีม <laughs> มันอันนั้นไม่ได้ลูกมันไม่ตั้งโชว์อ่ะโชว์
อ๋ออัน นี้ของใหม่
เอ๊ะอ้าวใช่เหรอ ไหนแม่นุ่นดูหน่อยเออใช่จริงๆด้วยป๊าป๊าเขาเป็นนกหวีด
อ๋อนกหวีดโอ้พี่เมิร์กนี่เก่งนะครับเนี่ยไม่
ใช่
เคยรู้เลยนะครับโอ้พี่เมิร์กนี่
แต่ว่าน้องๆถ้าน้องๆได้นกหวีดอย่างน้องๆต้องระวังนะระวังมันเข้าคอนะเพราะตัวมันน้อย
มันก็คือครีมที่เป่าได้นั่นเองนะครับ
อ่ะ ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน อันนี้ไงอ๋อนี่ไงรูเป่าเขานะ แล้วนี่ข้างๆก็เป็นที่ออกเสียงออก มันคือนกหวีดรูปครีม
อืม อ๋อ โอเคครับอ๋อพี่เมิร์กนี่ใช้ได้เลย
โอเค
ครีมนกหวีดนั่นเองนะครับ เลือกเลยบางนะฟอง
สีชมพู
สีชมพูครับ
มันแกะค่อนข้างยากนะน้องๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะนะคะเพราะเดี๋ยวมันบาดมือเนาะ อ่ะพี่เมิร์กแกะ
จะได้อะไรครับจะได้อะไร
แต่แด นอะไรอ่ะ
โอ
อุ้ย้
แปลกไปนะครับ
แต่เช้า
ไดโนเสาร์อะไร พันอะไร
นี่ มันไตเจรจบ
โอ้โห ไทเทท็อปอะไรครับนะกระดูกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเหมือนไดโนเสาร์ผอมจังเลย
ไม่ได้กินอะไรเลย
ไหนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆโชว์เพื่อนๆก่อนอยู่เฉยๆก็ผอมไม่หรือเปล่า
ตัวเล็กเลยครับ โอ้นี่นะครับตัว โอ้โห อดอยากครับใส่อยู่ในกล่องเล่นมานาน
คนเลี้ยงไดโนเสาร์
อ๋อ คนเล่นไดโนเสาร์แต่ไดโนเสาร์นี่ถ้าเทียบ
มันจะปลา ตัวนี้ดอกไป
โอเคมาไป
เราจะทำดูแบบตอนนี้
โอ้สีเหมือนกันด้วยนะ
โอเค สีเขียวอันนี้ตัวอะไร
ไป ผมไม่มีแถวมันจี ไตเจจะจับ
ไม่ใช่ ไทเทเรามีเขาใช่ไหม
อันนี้ก็ทีเล็กและ ทีเล็กตัวสีแดง
ใช่ตัวมันดุมา ฟองที่7ฟองที่7กันแล้วนะ อะไรนะเป็นอะไรนะเฮ้ยเป็นอะไรอะ อะไรอะ เหมือนอันนั้นน่ะสิ
เป็นลูกข่างเงี้ยนะครับ เป็นลูกข่างแต่ว่าลูกข่างเนี่ยมีลักษณะเปลี่ยนไปนะครับ
โอ้น่ารักนะอันนี้น่ารักโอ้
นั่นน่ะ
เป่า
เรียกสีทองครับ
วินี่ตัวอันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะแม่ไม่เคยเห็นเลย
พาราเซอร์
ไปต่อ
<laughs> นี่
นี่ครับ พาราเซอร์ ครับผม
มา
นี่ตัวนี้
โอเคครับแยกแยะโดยที่ สัมผัสนะครับโอ้ใช้ได้เลยครับสัมผัสพี่เมิร์กเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สัมผัสดีมากครับ
อู้นกหวีดเหรอ
โอ้นกหวีดนะครับ
ไม่หนูอย่าอมรูแล้วเสียงมันไม่ออก
เปล่าไม่ใช่ ไม่ได้สอนหน่อย
ไปไหนอ่ะ
<laughs> เป่าตรงนี้ถูกแล้วแต่อย่าอมถึงรูเป่าแค่มินมิน
ทำไมเลยทำใหม่พี่เมิร์กทำใหม่
ทำไม
พี่เมิร์กทำใหม่ลูก
รีวิว
นี่นะครับนี่คือนกหวีดเหมือนกันนะครับ
นกหวีดเป็นรูปอะไรเอ่ยป๊าป๊า
รูปโทรโข่งอะไร
อ๋อ
นกหวีดโทรโข่ง
ไหนดูลองเป่าให้ สีเขียว
เก็บต่อ
เหลืออีก
ฟองที่9แล้วนะครับนี่ฟองที่ 9แล้ว
ใช่ อ่ะเขย่าอันไหน
แม่ตัด
ชั่งน้ำหนักมือแม่มันเก่งนะใช้ได้
เขย่าอ่ะ
รู้เลยว่าไหนหนักอันไหนเบาอันไหนไม่มีเสียงอ่ะ
อุ้ย ไดโนเสาร์จิ๋วมาอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยว แล้วไหนมาดูเนี่ย
อันนี้ตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
น่าจะเป็น เดี๋ยวที่พี่มาดู พาราเซอร์หรือเปล่านะปาว่านะน่าจะใช่
ได้จะเจอ จิ๋วมาก
น่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ
ตั้งเขาตั้งไว้
โอ้จิ๋วเกิน ดูครับเพื่อนๆโอ้เล็กนิดเดียวเองครับเพื่อนๆดู นี่ ตัวนิดเดียวเองโอ้
ไหนเทียบกันสิเอาพี่เมอร์กเทียบกัน
โอ้ดูครับ
โหเล็กมาก
มีคนเย็นดู
อ๋อมีคนเลี้ยงสองคนพอดีเลยนะพี่เมอร์กเนอะ
มีคนเย็นด้วย
มีคนเลี้ยงด้วยครับมีลูกข่างด้วยแล้วก็มีนกหวีดไว้เรียกไดโนเสาร์กลับ
เดี๋ยวเสากลับบ้าน
ได้อยู่นะครับ
เหลืออีก3 ฟอง
สามฟองสุดท้ายนะครับ
ฟองที่ 10
ในเจ ตท็อป
จะได้ไหมลูก
อะไรอ่ะ นกหวีด
นกหวีดเหรอลูก
ใช่นกหวีดเออหนูยำขามันขึ้นเดี๋ยวมันเป็นรูปอะไรให้แม่ดูก่อนรูปกวาง
ไหนดูสิดูใกล้หน่อยครับ
ใช้มือหนีบไว้
ลูกกวางนั่นเองครับโอเค สวยๆเก่งมากเก่งมากเก่งมากจริงๆอ่ะ
ไป ฟองที่11
11ครับแล้วครับ
มา
อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ก้าง
อ้าว
กันโครงกระดูกไดโนเสาร์อีกแล้วนะคะ
อ๋อเป็น โครงกระดูกนะ
น่าจะโครงกระดูกอ่ะเพราะเขาผอมมากเลยอ่ะ
ไทเท เป็นสามเขานะครับโครงกระดูกโอเคครับพี่เมิร์ก
อ๋อนี่อันนี้เขาเหมือนกันใช่ไหมแต่เขาแค่คนละสี
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
สู้กัน
โอเคฟองสุดท้ายแล้วครับ
ท้ายแล้ว โอ้โห
ฟองสุดท้ายแล้ว
เรามาถึงฟองที่12กันแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้นี่ครับโอ้พี่เมิร์กพี่เมิร์กแยกกับลูกอันไหน
อันไหนอันนั้นเหรอ
โอ้โหพี่เมิร์กนี่แม่นมากนะครับ
อันนี้มันแกะยาก
สัญชาตญาณดีจริงๆครับโอ้
มันจริง
พี่เมิร์กนะครับพี่เมิร์ก
เดี๋ยวแม่จับนี้ให้มันคมพี่เมิร์กดึง
ครับ ฟองสุดท้ายครับฟองสุดท้าย
แกะยากมากโอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เริ่มหยิบ
โอ้นกหวีดนี้เป่าง่ายครับโอ้
คุ้มค่าที่แกะยากโอ้โห
นี่ครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห
อ๋อ พอแล้วพอแล้วมา
เรียบร้อยครับจราจรเข้าสิง
มา
อันนี้นะครับของรางวัลทั้งหมดนะครับ
12 ชิ้น
12ชิ้นนะครับจากไข่เซอร์ไพรส์ที่เราเนี่ยไปหาซื้อมานะครับ ก็จะมีตัวละครเนี่ยนะครับเป็นตัวตุ๊กตุนเนี่ย2ตัวนะครับนกหวีดมี4นะครับล่ม3แล้วก็ มาสคอต ไดโนเสาร์เนี่ยครับ3ตัวโอ้โหถือว่าไงพี่เมิร์กชอบไหมครับ โอ้ชอบครับนะโอ้โหได้ถึง12ชิ้นเลยนะครับ
ได้
อันนี้นะครับเป็นไข่เซอร์ไพรส์เริ่มต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เรานะครับอยากให้พี่เมิร์กนะครับมาเปิดไข่อีกกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับเนอะพี่เมิร์กเนอะ
เดี๋ยวพี่เมิร์กก็จะไปหามาเปิดอีกนะ
จะไม่ถ้าเกิดกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ไข่เนี่ยจะยิ่งมีมูลค่ามากนะครับแล้วของในไข่เนี่ยจะเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ไข่เริ่มต้นในการเปิดนะครับผม ก่อนจากกันครับพี่เมิร์กจะหมุนลูกข่างโชว์ครับ อันน่ะหมุนกันหนึ่ง หมุนครับไม่นุ่นช่วยหมุนเร็ว พัดลมพัดหรือเปล่า
น่าจะใช่น่าจะพอพัดลมพัดครับ
อ่ะหมุนหมุนหมุนเลย
ชนกัน
โอเคครับวันนี้ก็ภารกิจเรานะครับในการ แกะไข่เซอร์ไพรส์
แกะ ไข่
ก็เรียบร้อยเลยนะครับทั้งหมด12 ฟองเนาะ
ใช่ครับ
พี่เมอร์กก็สมใจอยากไปเลยนะครับโอเคครับก็อย่าลืมนะครับถ้า เพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับอยากให้เราเปิดไข่อีก
ค่ะ
นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อการเปิดไข่ที่มีมูลค่าต่อไปแล้วก็เซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ครับ
ครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กน้องเมร์ก
ครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหเอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้โห โอ้โห
หนูเอามือไปอุดรูไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคครับบ๊ายบายครับ
ไปเลย
พอ